แดกนี่มันต้องแดกให้เป็นแดกให้ทันโลกโลกเขาหมุนยังไง ใช่ไหม รู้ให้ทันแดกไม่เป็นก็แห้งเหี่ยวหัวโตล้มหายตายจาก กินอะไรไหมยังสักหน่อยไหม เจ้านี้เขา อร่อยนะ ไม่เอาอ่ะ ถ้างั้นพร้อมยังอ่ะ พร้อมถ่ายได้เลยนะกินไปคุยไป
ได้ข่าวว่าพี่เป็นนักชิม
ก็แหมอย่า ไม่ถึงขั้นนั้นก็ ที่ไหนเขาอร่อยก็ ลองเทสดู ก็เคยเป็นตอนนี้เลิกแล้วไม่ได้เป็นแล้ว
เพราะว่าไอ้พวกนี้กินกันกระจายกันพี่
กินอะไรไม่ทราบครับ เสลอ อิฐหินปูนทรายนี่มันเด็กๆไอ้น้อง มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ นะ งั้นอันดับแรกนี่น้องต้องรู้ก่อน ว่าการกินมันคืออะไร มันมีกี่แบบมันมีเยอะไปหมดขูดรีดรีดไถสินบนผลประโยชน์ทับซ้อนหาเหวอะไรไม่รู้แม่งเยอะแยะไปหมด นะอย่างเนี้ย นะเปลี่ยนแปลง นู่นนี่นั่น สืบไปสืบมาวงศาคณาญาติกันทั้งนั้นเขาให้เท standard มา20 เซน เท8 เซนพอ ผ่านไปสัก3 เดือน เราก็จะได้นี่ขึ้นมาอ่างจากกุชชี่ เนี่ยที่เขา นุ่งกระโจมอกอาบน้ำกลางถนนกันเนี่ยเคยเห็นไหมสโตนเฮนจ์นี่รู้จักไหม เมืองไทยมีนะ ไม่ใช่ไม่มี แถว อะไรอ่ะ จตุจักรอ่ะ ตรงทางรถไฟเห็นไหม ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำใช่ไหม ก็ให้มันยาวๆหน่อยไงตัวละครเยอะๆเวลาสาวไส้ขึ้นมาก็เจอแต่หางหัวไม่เจอเข้าใจไหม
พอกลับมาเรื่องใกล้ตัวเนี่ย
เอาใกล้ตัวหน่อยใช่ไหม เอาอย่างเมืองเนี่ยนะ บ้านช่องห้อง คอนโดเนี่ยทำไมมันแพงรู้ไหม มันจะไม่แพงได้ไงกว่าจะมาอ่ะ ไอ้คนสร้างก็ต้องขออะไรล่ะใบ จัดสรร อนุญาตก่อสร้างใบตะกระเบือรบหาเหวอะไรไม่รู้ประมาณ108 ใบอ่ะแล้วก็ต้มแดกไปเลยแต่เวลาโครงการแม่งเจ๊ง
กว่าจะได้แต่ละใบนี่เขาว่าต้องจ่ายใต้
โอ้โห ก็ต้องมีประมาณถ้าโครงการพันล้านนี่ก็ตกประมาณสัก ต้องมี9 หลักมั้งดูแล้ว ประมาณนี้
ถ้าไม่จ่ายนี่ไม่ได้สร้างจริง
ไม่ได้สร้างสิครับจะไปสร้างได้ยังไงแล้วไม่ใช่อะไรนะพอจ่ายเสร็จปุ๊บนี่ยังไม่รวมค่าดูแลนะ มีค่าดูแลอีกนู่นนี่นั่นนะเพื่อความปลอดภัย ไม่รู้มันหาเองมันสรรหากันมาได้ทุกอย่างอะ เวรจริงไปในวงการอนุบาลแล้วนะ นมเด็ก แม่งหาใส่ผสมอะไรไม่รู้นี่ แดกเข้าไปนี่ขี้แตกขี้แตนเด็กแม่งตัวรีบหัวโตเนี่ย กุ้มจริงๆ มันเยอะ เรื่องมันซับซ้อน นะ
ยากก็ที่ตอนแดกกันง่ายจัง
เฮียเนี่ย มึงจะสัมภาษณ์กูดีๆไหมเนี่ยฮะ ก็ตอนแดกไม่ได้คิดไงถ้าคิดก็ไม่ได้แดกไง เข้าใจไหม แล้วนี่กูก็ชดใช้ หนี้สินเวรกรรมอะไรกูไปหมดแล้วนะมึงคิดว่าลูกเมียกูมีความสุขเหรอฮะ ตอนที่แดกไปเนี่ย ลูกแม่งแทบจะเปลี่ยนโรงเรียนเปลี่ยนนามสกุลเลยนะ ไอ้ ก็ที่เลิกมานี่เนี่ยเดชะบุญยังพอมีบุญกุศลกับเขาอยู่บ้างเวรกรรมมีจริงนะ ฮัลโหล ว่าไง เฮ้ยไม่ต้องห่วงไอ้น้อง เดี๋ยวงานนี้พี่เคลียร์ให้ ไง รักจะโกงอย่าไปกลัวเลยวะ เข้าใจป่ะ เออ